Gibsy ชวนชิมสวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทำพานาคอตต้ามะม่วงค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ นมสด 150 มล.ค่ะ แล้วก็เจลาตินผง 1 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ละลายนะคะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ 10 นาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปต้มด้วยไฟอ่อนค่ะ ใส่น้ำตาลทราย 40 กรัมนะคะ ถ้าชอบหวานเพิ่มได้อีกค่ะ แล้วก็เกลือเศษ1/4ช้อนชาค่ะ คอยคนตลอดเวลานะคะ เพราะเดี๋ยวก้นจะไหม้ค่ะ จะต้มแค่พอน้ำตาลละลายนะคะ น้ำตาลละลายดีแล้วก็ปิดไฟค่ะ ใส่วิปปิ้งครีม 200 มล.ค่ะ แล้วก็กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วก็เทใส่ถ้วยแก้วค่ะ แล้วก็นำไปแช่เย็นจนกว่าจะเซ็ตตัวค่ะ ต่อไปจะไปทำในส่วนของมะม่วงค่ะ น้ำเปล่า 20 มล.แล้วก็เจลาติน 1 ช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็แช่ไว้ 10 นาทีค่ะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอาไปปั่นนะคะ แล้วก็แบ่งอีกส่วนหนึ่งเอาไว้ตกแต่งหน้าค่ะ ส่วนที่จะเอานำมาปั่นนะคะ ก็จะใช้มะม่วงสุก 250 กรัมค่ะ ได้เนื้อมะม่วงปั่นแล้วนะคะ ต่อไปก็ไปทำเจลาตินกันค่ะ เติมน้ำเปล่า 20 มล.แล้วเปิดไฟอ่อนค่ะ ใส่เจลาตินที่เตรียมไว้ค่ะ แล้วก็น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ ต้มแค่ให้น้ำตาลพอละลายนะคะ นำเจลาตินและมะม่วงปั่นผสมให้เข้ากันค่ะ จะแต่งหน้าด้วยมะม่วงสุกค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไปแช่เย็นจนกว่าชั้นมะม่วงจะเซ็ตตัวนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้เพื่อนๆสามารถนำสูตรนี้ไปทำตามกันได้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ